ลนมันลนใส่วะ ฟิวไม่กลัวหลังเลยเหรอเพื่อน
ลุกได้ลุกได้ลุกได้
ว้าว
เอาเลือดได้นะเอาเลือดได้นะครับคนเลือดเอาเลือด
อะไรวะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เจาะ
อู้ว้าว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  มีตัวอยู่ไหน
เอ๋ปะเนี่ยเอ๋ปะเนี่ย
เฮ้ย
ตัวอยู่แถวนี้
ว้าวมีคนสแกนเท้าด้วยครับ ดีใจจังเลย อ้าว
เรียบร้อยด็อกแดกด็อก
มัน ปึ้ม ปึ้มสแปมให้หมดปึ้ม
เอ้าเหี้ย
เฮ้ยระเบิดใครอะระวัง
อ่าฮ่า
เฮ้ยระเบิดใครอีกแล้วโอ้ my god